ตึงตึงตึง
จะได้ไปแจกไอ้น้ำท่วมพร้อมๆกัน ครับนะเอ่อต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับนะถ้าที่อยู่ที่ใดก็ โมทนาบุญด้วยด้วยกันนะ
พี่น้องชาวหนองกระเวียนะครับ ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์แห้วนะครับศาลเจ้าพ่อนาคราชนะครับสภาท่านบุญเลิศนะครับ ก็มาช่วยพวกเรานะครับ ท่านนายกครับขอเรียนเชิญท่านนายกบัญชาครับ
เอาเหรอต้องพูดเหรอ
เอาหน่อยนะครับเอาหน่อยครับ
หมอได้บอกว่าบุญที่ท่านตักบาตรทุกวันทำบุญทุกวันห้าบาทสิบบาทสองบาทสามบาทอันนี้ย้อนกลับ
มีงูหกตัวไข่หนึ่งใบ ออกลูกตัวเมียสองตัวเออ รู้แล้วนะ
เออขออนุญาตนิดเดียวครับ ผมฝากถุงยาฉุกเฉินนะครับ เออก็ขอเรียนเชิญแถวหน้าเลยครับที่เป็นตัวแทนนะครับ ขอเป็นตัวแทนทั้งหมดเลยครับ
ไหนเอา
คนหนึ่งขอคนหนึ่งจ้า ขอคนหนึ่งจ้า ห้องสจชำนาญเหลืองบำรุงรักนะครับมาแจกของอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้าน ของทานสามวันก็หมดแล้ว แต่พวกเรามาเรา
แห้งเก็บหมดทุกอย่าง
ย้ายเครื่องมันไม่ไหว เราเลยเอาทีเดียวเลยเอาเครื่องไปรวมกันสามตัวนะครับมีเครื่องผมเอง
ทุกคนก็ สละเวลานะอาจารย์แห้วเองก็ อยู่มากอยู่น้อย
ลุงตู่ก็โยกเงินไปทำอย่างอื่นก่อนที่มันมีความจำเป็นมากกว่า อย่างเช่นตอน
ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เร็วนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ